นี่
โอ้
ข้าวเหนียวตุ๋ยอีหลีคุณน่ะ
คุณหมวยทำอะไรอะ
ตัดก้านกล้วยจ้า
<laughs> ตัดไปทำอะไรอะ
เดี๋ยวก็รู้
<laughs>
เอาไปเล่นม้าเหรอ
เอาไปขี่ม้า
เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะคะ
โอเค
ไปล้างกันก่อนค่ะพี่น้อง
วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
แจ่วกุ้งใส่บักกอกค่ะพี่น้องเมนูคึดอยาก
โอ้
นี่ค่ะพี่น้อง กุ้งฝอยโตใสๆเลยค่ะพี่น้อง
กุ้งฝอย
โอ
เขากำลังแบบว่า
้ เอาลงไปเลย
ดิ้นดอกแดกดอกแดก โอ้
คึดอยากเนาะ ตำแบบเหนียวตุ๋ยเลยเนาะคุณดามื้อนี้เฮา
เขาเรียกเมนูอะไรนะตำกุ้งฝอยบ่
แจ่วกุ้งใส่มะกอกหรือว่าตำกุ้งใส่บักกอกก็ได้
อ๋อแจ่วกุ้ง อืม
อ่ะเอากุ้งลงไปตำก่อนเด้อพี่น้อง เชื่อว่าเมนูนี้เป็นเมนูมักของหลายๆคน
อือฮึ ทำง่ายไหม
ทำง่ายมาก
ใช่ไหม เมื่อกี้แอบเห็นไปตัดก้านกล้วยมาทำอะไรคะ
เอามาตำแบบว่าเราตำตัวนี้แล้วเนาะเราก็สิเอาก้านกล้วยตำต่อ
เอามาตำ อือฮึ
เพื่อที่จะให้ตำให้หนวดกุ้ง ออกเพราะว่าหนวดกุ้งมันจะแทงกินเวลามันกินมันแทงปากเนาะ
อือฮึ อ๋อ
เป็นแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน
อือฮึ <laughs>
เข้าตา
วันนี้คุณหมวยเพิ่นมีผักมาแก้มเยอะแยะเลยนะคะ
อุ้ยผักมาเป็นสวนเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
คุณน่ะ
อืม
เต็มเลยนี่
พูดนะ โอ้
สะเดาก็มีเด้อมื้อนี้
พูดนะ
สะเดาก็มีจ้า
มีสะเดา มีผักแพรว มีอีหยังแนวหลายแห่ง คุณดาวบ่ฮู้จักชื่อมัน <laughs> อันนี้คือข่าอ่อน
นี่อันนี้ก็มี ข่าลวก ข่าอ่อนลวก
อืม
แจ่วกุ้งไผสิตำข่าลงไปนำก็ได้แต่ว่าเราสิกินแกล้มเอานะคุณดา
อืม
เพราะว่าสูตรเราเป็นแนวนี้ <laughs> นี่คุณดาเอาประมาณนี้นะ
โอเค ไหนเอ่ย
ประมาณนี้
โอ้ โอเค
ประมาณนี้ก็พอแล้ว กุ้งนี่บ่แม่นว่าเอามาหน่อยเด้อพี่น้องร้านเพิ่น <laughs> มีส่ำนี้พอดีเด้อจ้ะ
อือหือ
ชื่อร้านหมวยไปเอามาจากอิสระฟาร์มเด้อค่ะพี่น้อง
อือหือ พิบูลมังสาหารเนาะ
แม่นอำเภอพิบูลมังสาหารอิสระฟาร์ม
ขั้นตอนสำคัญบ่
นี่อันนี้ล้างแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
อือหือ อันนี้ตำให้หนวดเพิ่นออกเด้อค่ะ ใช้ก้านกล้วย เพิ่งเคยเห็นคือกันค่ะพี่น้อง <laughs>
นะให้คุณดาดูนี่ไง
ไหนเอ่ย
มี
อ๋อเออใช่จริงด้วย
เห็นไหมมีออกมาด้วย
เพิ่นสิมีพวกอันหนวดกุ้งเนาะ
แมน
ติดออกมานำ
แมน
แล้วก็ตัดออกแล้วก็ตำอีกเหรอ
ตำอีกรอบนึงก่อน
อืม นี่นะคะ ผู้ใดบ่เคยเห็น <laughs> บางคนไม่เคยรู้เลยนะว่าแบบวิธีเนี้ยคือวิธีกำจัดหนวดกุ้งออก
วิธีโบราณ
แม่น คนสมัยก่อนนี่เก่งนะ
แม่น คนสมัยก่อนเก่งแฮง นี่คุณน่ะ ออกมาอีกแล้วจ้า
ไหน ขอดูชัดๆหน่อยสิจ๊ะ
เห็นไหม
โอ้ หนวดกุ้ง
โอเค จากนั้นมาปรุงกันจ้ะพี่น้อง นี่แจ่วกุ้งขาดบ่ได้เด้อค่ะ
อือฮึ
แจ่วกุ้งใส่มะกอกลงไปจ้า
โอ้ เป็นตาหอมแท้
อุ้ยหอมแฮง
อือหือ
ใส่จัก 2หน่วยเลย
อืม
นี่บีบ
ใส่ไปเลยจุกๆ 2 ลูก
โอเค แม่น แล้วก็พริกป่นจ้ะ
จ้ะ
มักเผ็ดแหน่จักหน่อยก็ใส่หลายเนาะค่ะ ไผมักแบบบ่เผ็ดก็อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า อือหือ
จากนั้นนะคะ
ผงนัว
แม่นใส่หลายแซ่บหลาย
อู้ <laughs> น่าจะแซ่บหลายอยู่นะ
บ่หลายเดะนี่
<laughs> มันบ่
เออ
อะไรต่อจ๊ะ
ข้าวคั่วจ้า
นี่
ข้าวคั่ว
อืม อู้ บีบมะนาวลงไปเลยจ้า
ปลาร้า ปลาร้ายี่ห้อใดก็ได้เด้อพี่น้อง
อือหือ
น้ำปลาจักหน่อยค่ะ อ่ะ
โคเลต่อ
แม่น
อุ้ยหอมจังเลย พี่น้อง หอม หอมมาก เหนียวตุ๋ยใช่
น่ากินมากเหนียวตุ๋ยอีหลี โอ้นี่ค่ะพี่น้องเหนียวตุ๋ยเลย
อุ้ย เหนียวตุ๋ยเลยจ้า
จากนั้น ส้มหอยซอยหอมค่ะพี่น้อง
โอเค
ขาดบ่ได้เลยนี่ หอมรวมเนาะจ้ะ ต้นหอมผักชีฝรั่ง
อือฮึ
แล้วก็ผักชีเนาะจ้ะ
จ้ะ ซอยหอมใส่นะจ๊ะ
แม่น
เพื่อความหอม อันนี้ก็เป็นอีกเมนูง่ายๆเนาะ ทำตามได้เลย
แม่น
วัตถุดิบมีไม่กี่อย่าง
แซ่บพร้อม
แม่
เมนูเขาเบิดติ๊บอีกเมนูหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง
<laughs>
ใส่ลงไปเลยเด้อคุณดา
โอ
โอ้
้ กลิ่นหอมมากเลยอะ
เนาะ
ใช่ หอมมะกอกแล้วก็หอมแบบหอมอะไรเงี้ย
ยั่ว
หอมรวม
ยั่วยั่ว
อุ
เสร็จ้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องแจ่วกุ้งใส่บักกอกของเรา
ย อืม
พร้อมรับประทานจ้า
เอาข้าวเหนียวมาเลยจ้า
นี่
โอ้
ข้าวเหนียวตุ๋ยอีหลีคุณดาติดอันนี้เลย
เยี่ยมไปเลย
โอ้น่ากินมาก
ใช่ น่ากินจริง ปกติเขาจะกินแต่กุ้งเต้นนะ
แม่นบ่
แม่น เมนูนี้ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่
ปวดครกกันเด้อเสียดาย
เออ
<laughs> ของดีมีหน่อยนะจ๊ะ
นี่
นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้คุณดาชิมนะคะเพราะว่าคุณดาเพิ่นบ่ออกกล้องเนาะค่ะมื้อนี้
โอเค <laughs>
นี่ ตุยไปเลย
ป้อนใช่ไหม โอเค
ป้อนเลย เอาผักด้วย เอาผักด้วย แตงกวา แตงกวา
อร่อย
จังได๋ ได้บ่
หอมมะกอก
ใช่ไหม แซ่บเนาะ
พอดีเลยอ่ะ
แซ่บอีหลี
มันสิออกรสชาติแบบนัวๆ แล้วก็หอมมะกอกด้วยค่ะ จะไม่เปรี้ยวมาก อร่อย
ตกแต่งจานก่อน สะระแหน่
คุณดาขออนุญาต
ผักแพวบ่
ผักแพว
ของมักเด้
แม่น ผักแพวนะคะ
คุณดาเพิ่นมักผักแพวพี่น้อง
กินแกล้ม
กินฮอดกับก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
แม่น
แซ่บคัก
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมาก
ทำเองแซ่บเอง เพิ่นน่ะ อู้ย
เลิศ ไปแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ